ก็คลิปนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับเนาะ ตู้ W มี 2 ใบนะครับ ใบละ 900 บาท สภาพยังถือว่ายังดีอยู่นะครับ ส่วนมากเป็นฝุ่นจับนะครับ มุมเหล็กนะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ตู้ W นะครับ ตัวนี้เป็นผีเสื้อ ผีเสื้อ 21 นิ้วนะครับ มุมสีระเบิด มุมพลาสติก แล้วก็หูยกเหล็กนะครับนี่ หูยกเหล็กนะครับนี่ หูยกเหล็ก สภาพยังดีอยู่มากครับ สวยเลย ตู้กลางใบละ 300 นะครับ 15 นิ้ว ใส่แหลมตอง 8 อันนี้ก็ใบละ 300 เหมือนกันนะครับ 15 นิ้ว ใส่แหลมตอง 8 นะครับผม อันนี้เป็นกระแทกหน้านะครับ กระแทกหน้า ใบละ 800 บาทนะครับ มีอยู่ 6 ใบนะครับผม อ่ะ ง่ายๆ เลย นี่เป็นเทอร์โบนะครับ ใบไม่ใหญ่นะครับ เทอร์โบนี้น่าจะสูงอยู่แค่ 70 เทอร์โบนี่น่าจะสูงแค่ 70 นะครับ เทอร์โบ 21 นิ้ว สูง 70 70 80 60 นะครับ หน้ากว้าง สภาพสวยมากนะครับ ขอบเหล็ก ขอบเหล็ก หูยกจะเป็นรูเจาะไม้นะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยนะครับ สภาพสวยครับ ไม้อัดแท้ครับ ตัวนี้ใบละ 1,700 บาทนะครับผม ตู้เทอร์โบ ตัวนี้เป็น BV นะครับ มีอยู่ 4 ใบ ตัวนี้เป็น BV 70 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่วัดรอบหนึ่งแล้วนะครับ มีอยู่ 4 ใบนะครับ ตัวนี้ใบละ 1,400 บาท มีอยู่ 4 ใบนะครับ BV นะครับผม อันนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนี่สูง 80 นะครับ เทอร์โบนี่ 80 80 หรือ 85 ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เดี๋ยววัดให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจมีอยู่ 2 ใบครับ ใบละ 1,600 บาท สภาพสวยมากครับ ตัวนี้นะครับ มือจับก็จะเป็นเจาะข้างลักษณะนี้นะครับ ตู้เทอร์โบ อันนี้กระแทกหน้าเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้ 2 ใบ <coughs> ใบละ 800 บาท อันนี้เป็นเทอร์โบนะครับ หน้าตะแกรงฟิลเตอร์นะครับ มุมยาง ก็หูยกเหล็กนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ใบละ 1,700 บาท ตัวนี้ขายยก 4 ใบนะครับ เนี่ยด้านหลังเปิดฝาไว้ให้ดูนะครับ ครับ นี่เป็นอัดแท้นะครับ เป็นไม้อัดแท้ เป็นภูเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับผม สอบถามได้เลยนะครับผม เนาะ คลิปไม่ยาวมาก เอาสั้นๆ นี่แหละนะครับ เหลือพอสมควรนะครับ เผื่อท่านใดหาใช้ 2 ใบ 4 ใบนะครับ จะมีอยู่ตามนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม